ภาพมุมกว้างครับมุมกว้างของศาลา สะออนต้นไม้ <laughs> สะออนต้นไม้ จักไม้อิหยังบุบ่รู้จักชื่อเพิ่น ไม้แต่ละโตก็ได้ สวยๆทั้งนั้น อุ้ย มันต้นนี้ สมเด็จพระมหาธีราจารย์ เพิ่นสลักเพิ่นแกะสลักหมดเลยตัวนี้ รูปหลวงพ่อ วัด จักรวรรดิ ราชาวาส วัดบ้านยางน้อย อ๋อแสดงว่านี่มันเป็นแผนที่เลยตัวนี้ วัดมณีวนาราม อ๋อสลักตามแผนที่ น่าจะเป็นแผนที่ วัดนวมินทรราชูทิศ หน้ายักษ์ พระพุทธเจ้า อ๋อเป็นแกะสลัก แกะสลักทั้งต้นเลย โอ้ ช่างไทยฝีมือดีมาก นี่ญาติโยมนั่งไหว้ได้ครับนี่ นั่งไหว้ นั่งกราบ โอ้ ฝีมือไหม โอ้ อลังการใหม่ๆต้น พญานาค แกะสลักได้อลังการมาก โอ้ เป็นเงาไม้ครับ เป็นเงาไม้ เป็น ไทบ้านนั่งไหว้พระ นี่ เป็นเงาไม้นี่ แต่เพิ่นแกะสลัก โอ้โห สวยงามมากครับ สวยงามสวยงามครับ อยู่ที่ถ้ำผาแด่นครับ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ